ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่มีคุณธรรม สวัสดีครับ กับผมนาย Phanaklon Aunklom นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท ปัจจุบันกระผมดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการสารวัตรนักเรียน และหัวหน้าวงโยธวาทิตของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอุทัยธานี ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ ถ้ากระผมได้เข้าร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตยนะครับกระผมเห็นว่าโครงการนี้นะครับมีความสำคัญต่อกระผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผมรู้จักสิทธิและหน้าที่และกระบวนการประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น และจะนำแนวทางนั้นนะครับ มาพัฒนาชุมชน โดยการเริ่มจากเยาวชนรุ่นราวคราวเดียวกัน ให้มีส่วนร่วมในสังคมมากขึ้น เช่น การออกเสียงเลือกตั้ง การแสดงความคิดเห็น การยอมรับความเห็นที่แตกต่าง นอกจากนี้ผมยังอยากนำแนวคิดประชาธิปไตยนะครับ มาสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนของผมให้มากยิ่งขึ้นครับ เช่น การจัดกิจกรรม การหารือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น และการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาทางสังคมครับ สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าประชาธิปไตยมีอยู่ทุกที่ และสามารถเริ่มได้จากตัวเราเอง ถ้าเราเข้าใจเป็นอย่างแท้จริง ก็จะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิต และสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมเราได้ แน่นอนครับ ขอบคุณครับ